พรีวิวก่อนได้อ่านมังงะวันพีชในตอนที่ 1118 ใส่สุดกำลังเพื่อการหลบหนีครั้งสุดท้ายของกลุ่มหมวกฟางและความคาดหวังที่จะเกิดช็อตเซอร์ไพรส์ในช่วงสุดท้ายของการหลบหนีสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพรีวิวก่อนได้อ่านมังงะวันพีชในตอนที่ 1118 กันซึ่งแน่นอนว่าในตอนที่ผ่านมา 1117 นั้นก็มีหลายจุดเลยที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงต่อไปถึงตอนหน้านะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะครับในตอนนี้เราก็ได้รับรู้แล้วนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับคำประกาศของเวก้าพังนั้นก็ได้สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการที่มันคาใจแฟนคลับวันพีชเหลือเกินนะครับเพราะว่าเวก้าพังนั้นก็พูดในตอนท้ายนะครับเกี่ยวกับตระกูลดีนะครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอยู่ในคนของตระกูลดีแต่ก็นั่นนะครับก็ตามที่เราเดาไว้เลยนะครับตั้งแต่แบบว่าพรีวิวตอนที่แล้วนะครับหรือก่อนหน้านี้นะครับ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวนะครับมันจะต้องมีการตัดจบแน่นอนมันไม่น่าจะมีการประกาศได้ครบหมดนะครับและไอตอนที่มันจะตัดจบนั้นน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตระกูลดีนะครับเพราะว่าไอก่อนหน้านี้นะครับมันก็พูดเกี่ยวกับจอยบอยช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่เรื่องตระกูลดีนั้นมันไม่ได้มีพูดมาเลยเนาะเราคิดว่ามันก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละที่เป็นส่วนปิดท้ายนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมันก็ไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าฝั่งห้าผู้เฒ่านั้นก็ได้จัดการหุ่นยนต์โบราณลงไปนะครับอย่างง่ายดายอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าผิดคาดผมนิดนึงนะผมก็คิดว่าหุ่นยนต์โบราณนั้นมันน่าจะมีอะไรดีมากกว่านี้นะครับแหมพี่แกนั้นล้มง่ายซะเหลือเกินนะครับแต่ถ้าพูดถึงตามหลักตามเหตุผลแล้วมันก็เป็นส่วนที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าผู้เฒ่านั้นมันแข็งแกร่งไงรูปแบบการโจมตีรุนแรงมากๆขนาดลูฟี่นั้นนะครับยังแทบรับไม่ไหวเลยนะครับสำหรับการโจมตีนะครับอย่างวอลเคอรี่นะครับซึ่งมันก็เป็นจุดที่น่าเสียดายนะครับหุ่นยนต์โบราณก็ปูมานะครับเคยบุกแมริจัวเมื่อ 200 ปีก่อนนะครับแต่นะครับมันมีบางทฤษฎีอันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับคือบางคนคิดว่าเนี่ยไอตอนที่หุ่นยนต์โบราณนั้นถูกโจมตีแล้วก็กระเด็นไปมันตอนเดียวกันกับตอนที่ลูฟี่นั้นไม่ได้เป็นร่างเกียร์5แล้วและไอร่างเกียร์5เนี่ยมันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงให้กับหุ่นยนต์โบราณนั้นตื่นขึ้นมาใหม่นะครับคนก็เลยไปเดาแหละครับว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตรงนี้หรือเปล่าเลยทำให้หุ่นยนต์โบราณนั้นก็คือพลังหมดพลังน้อยหรือดับไปประมาณแบบนั้นนะครับซึ่งผมนั้นก็จะ no comment ละกันเกี่ยวกับประเด็นนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวผมนั้นนะครับมันโอกาสมีไหมมันมีแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับอันนี้เอามาพูดนะครับเพราะว่ามันมีแนวคิดตรงนี้อยู่นะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับในท้ายที่สุดแล้วต่อให้หุ่นยนต์โบราณนั้นจะกลับมาหรือไม่กลับมายังไงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวแปรหน่อยละกันนะพอกลับมาเท่ากับว่าคำประกาศของเวก้าพังนั้นก็ยังมีต่อนะครับแต่ถ้าไม่กลับมานะครับโอเคมันก็เป็นการจบไปนะส่วนนั้นซึ่งถ้าถามผมนะครับจะมาในรูปแบบไหนก็โอเคหมดนะครับเพราะว่ามันก็ตื่นเต้นนะครับทั้ง2รูปแบบส่วนประเด็นที่ว่านะครับเรื่องราวของตระกูลดีนั้นเนี่ยจะมีการเปิดเผยหรือเปล่านะครับหลังจากนี้นะครับถ้าหุ่นยนต์โบราณนั้นไม่ได้ประกาศนะครับคำพูดของเวก้าพังอีกนะครับก็คงจะไม่มีการบอกแล้วล่ะก็คงจะเป็นภาคหน้าไปเลยเอลบาฟหรือว่าหลังจากนี้ไป 2-3 ภาคนะครับก็คือเราคงต้องไปหาข้อมูลต่อข้างหน้านะครับว่าเรื่องราวของตระกูลดีนั้นเป็นยังไงนะครับซึ่งบางท่านอาจจะบ่นว่ากักอีกแล้วเนี่ยเกี่ยวกับตระกูลดีหรือว่ากักเยอะจังเลยนะครับในส่วนนี้นะครับของอาจารย์โอดานะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าถ้าพูดถึงเรื่องจอยบอย100 ปีที่ว่างเปล่านะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ในภาคนี้นะครับเป็นการเปิดที่มันเยอะที่สุดแล้วเท่าที่อาจารย์โอดานั้นเคยเปิดมานะครับเกี่ยวกับช่วง100 ปีที่ว่างเปล่า มันก็เป็นส่วนที่ถัวๆกันได้นะครับและการที่ตระกูลดีนั้นถ้ายังไม่เปิดเผยณช่วงเวลานี้เพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่สำคัญแน่นอนนะครับคือถ้าเปิดเผยตรงนี้หมดเลยภาคหน้าเกาะหน้านั้นมันก็จะไม่มีอะไรเล่นแล้วไงเป็นจุดหนึ่งที่ผมเข้าใจนะว่าตระกูลดีนั้นอาจจะมีความเชื่อมโยงบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเอลบาฟมันก็ต้องไปหาข้อมูลณจุดนั้นเลยทำให้นะครับอีกไม่นานหรอกครับปี2ปีข้างหน้านี้นะครับมันไปแน่นอนเอลบาฟเนี่ยมันใกล้จะออกจากเอเคอยู่แล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่ข้อมูลตรงนี้นะครับรอไม่นานหรอกครับและเชื่อว่านะครับก็คงจะเป็นข้อมูลที่เด็ดนะครับแล้วก็ฉีกนะครับกับสิ่งที่เราคิดก่อนหน้านี้แน่นอนเพราะดูเหมือนว่าตระกูลดีนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปูมาอย่างยาวนานมากๆแล้วนะครับและเป็นส่วนที่น่าจะสำคัญต่อเรื่องแน่นอนเพราะว่านะครับมันเหมือนเป็นเจตจำนงอย่างหนึ่งที่เป็นภัยต่อพระเจ้าเป็นศัตรูต่อพระเจ้าและเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเดี๋ยวมันจะเกิดมหาสงครามสุดท้ายแน่นอนที่ต่อสู้กับพระเจ้าหรือฝั่งเผ่ามังกรฟ้านะครับซึ่งเป็นสิ่งที่จอยบอยในช่วง100ปีที่ว่างเปล่านั้นนะครับได้ทำการฝากเอาไว้นะครับให้กับคนในยุคสมัยนี้ทำให้สำเร็จนะครับจึงทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลดีหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นเป็นสิ่งนะครับที่ทุกคนนั้นเฝ้ารอในการรับชมได้เลยส่วนประเด็นนะครับที่เวก้าพังได้ประกาศแล้วครับว่ามันมีเมืองโบราณอยู่นะครับเป็นเมืองนะครับที่ถูกจมลงไปเนี่ย200 เมตรใต้ท้องทะเลหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นนะครับความบรรลัยวายป่วงนะครับก็คือเหล่าโจรสลัดเรืออะไรก็แล้วแต่นั้นก็พยายามนะครับจะลงไปใต้น้ำเพื่อค้นหาสมบัติกันเพราะรู้แหละครับว่ามันเป็นเมืองโบราณมันก็ต้องมีสมบัติดีๆนะครับซ่อนอยู่ที่นั่นนะครับและเราก็จะได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นดอนคีกนะครับหรือว่ากิงซึ่งถามผมว่าจะมีแบบว่าบทบาทเยอะหรือเปล่านะครับมันก็คงไม่ได้มีบทบาทเยอะอะไรหรอกมันเหมือนเป็นการมานะครับเป็น Easter egg เล็กๆเท่านั้นนะครับว่าเฮ้ยตัวละครพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถเข้ามาในแกรนด์ไลน์ได้นะเข้ามาใน New World ได้เลยนะครับเพราะว่ามาที่เกาะจิโนสึใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าพวกนี้มันก็สามารถเดินตามรอยความฝันของตัวเองมาถึงจุดนี้ได้นะครับแต่ถามว่าจะไปถึงแบบตัวตึงนะครับโอ้ยไปสู้กับกลุ่มหมวกฟางอันนั้นตัดไปได้เลยนะครับระดับนั้นมันต่างกันนะครับโดยสิ้นเชิงไปแบบโคตรๆเลยล่ะส่วนในตอนนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าจะกล้าพูดได้เลยแหละครับว่าก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วเนาะของเกาะเอเคสนะครับเพราะในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับก็เตรียมออกเรือแล้วนะครับที่จะหลบหนีออกไปนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่เราคาดกันแหละครับว่ามันไม่ได้เป็นการหนีไปแบบง่ายๆแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นบนเรือหมดทุกคนเลยนะและหนีไปนะครับแบบง่ายๆชิวๆมันเป็นแบบนั้นไม่ได้แน่นอนเนาะเพราะว่านะครับโอ้โหมันมีแบบ5ผู้เฒ่านะครับหรือว่าฝั่งรัฐบาลโลกฝั่งแบบกองทัพเรือเนี่ยมันไม่มีทางอยู่แล้วนะครับให้กลุ่มหมวกฟางหรือใครก็แล้วแต่นั้นหลบหนีไปได้ง่ายดายมันก็เลยเกิดแผนนะครับว่าทุกคนนั้นหนีไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวคนอื่นนั้นเนี่ยพวกโซโลพวกเก่งๆอ่ะโซโลจินเบลูฟี่ซันจิพวกเนี้ยจะเป็นคนรั้งท้ายเองนะครับก็คือจะไปเป็นคนท้ายๆเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นเนี่ยก็คือจะเป็นการต่อสู้เพื่อยื้อให้นะครับเรือนั้นสามารถหลบหนีไปได้ซึ่งแน่นอนว่านะครับถ้าหากไม่ทำแบบนี้มันไม่มีทางอยู่แล้วที่สามารถหลบหนีไปได้มันขึ้นเรือไปปั๊บนะครับมีหวังถูกโจมตีนะครับเรือแตกแน่นอนนะครับก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแต่ประเด็นเลยก็คือในตอนนี้อยากจะรู้แหละครับว่ามันจะทำยังไงในการหลบหนีเพราะถ้าหากจะหลบหนีจริงๆนะครับมันต้องมีความพิเศษบางสิ่งบางอย่างนะครับที่จะสามารถหลบหนีได้นะครับก็มันไปเชื่อมโยงอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์โบราณนะครับถ้าหุ่นยนต์โบราณนั้นสามารถฟื้นมาได้จริงๆอ่ะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรนะครับ feel แบบว่าหุ่นยนต์โบราณฟื้นมาปั๊บและแบบมันกำลังประกาศต่อมันก็เป็นจุดเชื่อมโยงได้เหมือนกันนะครับว่าถ้าผู้เฒ่านั้นเนี่ยก็ต้องวกกลับไปนะครับในการจัดการหุ่นยนต์โบราณนะครับมันก็ต้องเลือกไงจะทำยังไง จัดการหุ่นยนต์โบราณนะครับเพื่อให้แบบว่าสัญญาณนะครับที่แบบกระจายไปทั่วโลกที่เวก้าพังกำลังพูดนั้นดับลงไป หรือนะครับจัดการกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่จะหลบหนีนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ มันจะเป็นอะไรนะครับที่โคตรจะดีเลยนะครับเหมือนเป็นการตัดสินใจนะครับแล้วก็เป็นจุดไคลแม็กซ์ที่มันพีคมากๆเลยนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วการตายของเวก้าพังนั้นก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์นะครับหรือนะครับการทำต่างๆนั้นโคตรจะมีประโยชน์เลยนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็เป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจเลยนะครับจึงทำให้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมลุ้นว่าหุ่นยนต์โบราณที่ล้มไปอ่ะฟื้นขึ้นมาก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้เพราะว่าพลังของลูฟี่อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เป็นด้วยอย่างอื่นเนี่ยอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรายังสงสัยอยู่ว่าทำไมเวก้าพังนั้นถึงเลือกและตัดสินใจนะครับจะใส่แมลงสื่อสารไว้ในหุ่นยนต์โบราณเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยพูดไปว่าหุ่นยนต์โบราณนั้นเนี่ยมันยังไม่เคยฟื้นมาเลยนะหมายถึงว่าทางด้านของเวก้าพังไม่สามารถทำให้มันฟื้นได้เพราะว่าไม่มีพลังงานใช่ไหมและมันเป็นอะไรนะครับทำไมถึงตัดสินใจในการใส่ลงไปจุดนี้ก็เป็นจุดที่ยังน่าสนใจอยู่ส่วนประเด็นเรื่องการต่อสู้นะครับของนาซึจูโร่แล้วก็โซโลนั้นจริงๆก็ย้อนกลับไปรับชมคลิปผมก่อนหน้านี้ได้เลยซึ่งอาจถ้าผมจะพูดคลิปนี้สั้นๆง่ายๆเลยนะครับมันก็คงจะมีแต่ก็คงไม่ได้ตัดสินผลแพ้ชนะหรอกว่าใครนั้นจะแพ้หรือว่าชนะนะครับเป็นการต่อสู้กันวัดพลังนะครับต่อสู้กันเพื่อยื้อประมาณแบบนั้นนะครับเพื่อให้นะครับเรือทัพซันซันนี่นั้นหนีไปได้นะครับหรือคนอื่นนั้นหนีไปได้โดยโซโลนั้นจะเป็นคนรั้งเอาไว้นะครับก็จะเป็น feeling แบบนั้นนะครับสู้ปะพลังกันและเราก็จะได้รับรู้แล้วครับว่าพลังระดับ5ผู้เฒ่านั้นประมาณไหนกันนะครับโซโลนั้นสู้ไหวหรือเปล่าก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการ preview นะครับมังงะวันพีชในตอนที่ 1118 นะครับว่าในตอนหน้านั้นจะมีจุดไหนที่น่าสนใจจะมีจุดไหนที่น่าจะเชื่อมโยงกับตอนก่อนหน้านี้นะครับอย่าง 1117 บ้างนะครับแล้วทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคิดว่าตอนหน้าจะมีจุดไหนที่น่าสนใจและทุกคนคาดหวังในจุดไหนมากที่สุดนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นชื่นชอบหรือคาดหวังอะไรกันบ้างนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ